ไม่รู้คนมาดูอะไรก็พูดไปเรื่อยเลย ก็ยังหลุดอยู่ตลอดเลย คำเป็นคำเลยแหละเลยต้องพยายามคิดคำศัพท์ใหม่แบบพูดขึ้นมาแล้วมันเป็นคำด่าของเราไอ้สันอะไรเงี้ย จริงๆถ้ามันเปลี่ยนเป็นนอนหนูเป็นดอเด็กก็เป็นอีกคำหนึ่งไม่กล้าบอกเพราะว่ากลัวเขาเข้ามาดูแล้วพูดไม่เพราะแล้วเขาด่า มันไม่เพราะทั้งพ่อทั้งแม่เลยเดี๋ยวจะโดนด่าแล้วอดอดไลฟ์ อืม
พอพี่เป๊กออกมาไลฟ์สดขายของพี่เป๊กก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปซื้อกันเต็มเลยครับพี่เป๊กรู้สึก
เยอะ ก็ พูดไปเรื่อย ไม่รู้คนมาดูอะไรก็พูดไปเรื่อยเลยมัน กินเก๊กฮวยแล้วก็ มันก็ไปของมันเรื่อย
พร้อมยังครับพี่เป๊กเป็นดาว TikTok
ๆด่าเมียไปเรื่อยฮะ
คนใหม่ ดาว TikTok คนใหม่ค่ะดังกว่าพี่ย่าแล้วนะครับตอนนี้
ก็ มันต้องแบบว่า มันมีเริ่มมีคนมาจ้างจ้างก็ต้องแบบว่าเริ่มต้องมีเขาเรียกว่าอะไร schedule ในการ ไลฟ์แล้วครับ
เข้าใจหรือยังว่าทำไมคนถึงมาดูเยอะพี่
เออ
คง
พี่ไม่ต้องไล่คนดู
ของแปลกอ่ะ ธัญญาบอกคนมาดูของแปลก
เออแล้วทำไมพี่เป๊กชอบไล่คนดูให้ออกไปแล้วครับพี่เป๊กครับ
เออ มึงดูอะไรกันเยอะแยะวะ
กลัวเขาเบื่อ คือคนเขาคงไม่เคยเห็นแบบ ตัวตนเราจริงๆว่าว่าเป็นยังไง ในรายการคนละเป๊ก มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เต็มที่มากอะไรเงี้ยอันนี้มันแบบว่าต้องปล่อยมาเลยอ่ะ มันเป็นเราจริงๆในใน TikTok เนี่ย
แล้วพี่เป๊กชินหรือยังกับการไลฟ์สดเพราะปกติเราหลุดคำหยาบเยอะ
ก็ยังหลุดอยู่ตลอดเลยก็ยังหลุดหลุดอยู่ตลอด คำเป็นคำเลยแหละ
เออ
ต้องต้องเลยต้องพยายามคิดคำศัพท์ใหม่แบบ พูดขึ้นมาแล้วมันเป็นคำด่าของเรา
มีอาทิเช่นไหมครับพี่เป๊ก
ไอ้สันอะไรเงี้ย ไอ้สันใช่ไหมคือมันก็เป็นชื่อสัญชัยนะแล้วก็แล้วก็ เราจะด่าใครก็ไอ้สัน มันก็จริงๆถ้ามันเปลี่ยนเป็น
อ่า
นอนหนูเป็นดอเด็กก็เป็นอีกคำหนึ่ง
เริ่มเข้าใจวิธีเขาเรียกว่า influ หรือยังคะ
เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาทำกันเยอะหาเงินได้เร็วมาก ดูงี้ทำนานแล้ว
ยอดดูสูงสุดของพี่เป๊กเท่าไหร่คะ
ยอดดูสูงสุด สี่หมื่นมั้งครับ สี่หมื่น
เวลาเราไลฟ์เราไลฟ์นานไหมพี่เป๊ก
ไลฟ์ไม่นานเพราะว่าเมาก่อน พอเมาแล้วธัญญาก็ไลฟ์ต่อ เราก็เข้าไปเสียบแบบ จะเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องลียามีแซวบ้างไหมคะดาว TikTok จบใหม่
ไม่กล้าบอกเพราะว่า กลัวเขาเข้ามาดูแล้วพูดไม่เพราะแล้วเขาด่า มันไม่เพราะทั้งพ่อทั้งแม่เลยเดี๋ยวจะโดนด่าแล้วอดอดไลฟ์